ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆพากันเงียบลงและหันมามองสินเป็นตาเดียว สินชะงัก หัวใจเต้นแรงขึ้นอย่างไม่มีเหตุผล เขาฝืนยิ้ม ทำไมล่ะตา ข้าแค่ไปหาปลาตามปกติ ตาเพิ่มถอนหายใจ ก่อนจะยกไม้เท้าที่ถืออยู่ขึ้นมาค้ำพื้น ข้าฝันร้าย ฝันว่าแม่น้ำปั่นป่วน มีเสียงร้องโหยหวน และมีเงาดำตะคุ่มอยู่กลางน้ำ แล้วข้าก็เห็นหน้าเอ็ง สิน เต็งไปลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหรือเปล่า คำพูดของตาเพิ่มทำให้สินรู้สึกหนาวเยือกขึ้นมาอีกครั้ง ภาพที่เขาเห็นเมื่อคืนแล่นเข้ามาในหัว เขาพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ แต่ทำไมตาเพิ่มถึงฝันเห็นเรื่องเดียวกันได้ สินกลืนน้ำลายลงคออย่างฝืดเคือง ก่อนจะปฏิเสธเสียงแข็ง ข้าไม่ได้ทำอะไรผิด แค่ไปหาปลาเท่านั้น ตาเพิ่มมองเขานิ่ง ก่อนจะพูดเสียงต่ำ เต็งอาจไม่ได้ตั้งใจลบหลู่ แต่สิ่งที่อยู่ในแม่น้ำนั้นมันมีตัวตนมานานกว่าที่เอ็งคิด เต็งไม่ควรไปที่นั่นในยามค่ำคืนอีก สินรู้สึกไม่พอใจ